สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ FC พี่จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรัก หลายๆ คนตอนนี้กำลังเติบโตและมีความสุขกับบนเส้นทางของโลกโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะครับโซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆนะพี่จอนนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ยึดหลักสำคัญนะครับก็คืออย่าไปสร้างปัญหาให้ผู้อื่นนะครับ เราอยู่ในกรอบตามสิทธิรัฐธรรมนูญของเรานะครับ หลักในการมูลเหตุประเด็นที่มันจะฆ่าแกงกันนะมันมีไม่กี่มูลเหตุหรอกหนึ่งแย่งที่ทำกิน แย่งแผ่นดินกันอยู่ แย่งคู่สวาทแย่งอำนาจบาตรใหญ่ นี่คือจากประสบการณ์จากการทำงานด้านการสืบสวนของผม ที่ผ่านคดีอุกฉกรรจ์มามากมาย ผ่านคดีฆ่าปล้นมามากมายนะครับ หากเราลดในสิ่งเหล่านี้ออกจากใจเราไปได้ ชีวิตเราจะมีความสุขแน่นอน หลายๆ คนถามผมว่าพี่จอนนี่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับหลายปีมานี้อึดอัดไหมโดนนู่นนี่นั่น ผมบอกเลยครับ ผมมีความสุข เพราะอะไรผมบอกกับตัวเองว่าตลอดว่าตราบใดที่เราไม่ได้สร้างปัญหาให้ใคร ใจเราก็เป็นสุขแน่นอน ใครจะด่าจะว่าผมจะคอมเมนต์ด่าผมแบบไหนอย่างไร ผมไม่เคยโกรธนะครับ หากเมื่อไหร่ผมไม่ให้อภัยใจผมก็เป็นทุกข์ครับ เหมือนผมนะครับ ใครจะด่าผมด่ามานะครับ ผมขอแค่ว่า หากผมสวนกลับผมก็ติดคุกนะครับ ผมเอาเวลาที่เหลืออยู่กับลูกกับเมียแบบมีความสุขดีกว่านะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ เติบโตบนโลกโซเชียลอย่างงดงาม พี่จอนนี่ 10 ปีบนโลกโซเชียลนะครับ ผมผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับ เจออะไรมาทุกรูปแบบ ได้เห็นแนวความคิดของคน ได้เห็นมุมมองสะท้อนมายังตนเองนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งอื่นใด บอกกับตนเองมาตลอดว่า ผมไม่เคยเอาความได้เปรียบไปเหยียบย่ำใครครับ สวัสดีครับ